นะครับ ที่เกิดขึ้น นะครับ แถวใกล้ๆกรุงเทพเข้าใจเมืองกาญหรือเปล่า การหายไปของเด็กสาวเด็กเหนือคนหนึ่งชื่อนุ่นนะมีคนให้ข้อมูลผมมา ประมาณว่าเด็กคนนี้เสียชีวิตเนี่ยไปเกี่ยวข้องกับคนบางตระกูล ซึ่งค่อนข้างจะ อยู่ในแวดวงไฮโซอะนะครับ พวกคนมีจะกินอะส่งลูกไปเรียนเมืองนอกได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วปรากฏว่า คดีความนี้มันเกิดขึ้นเด็กคนนี้หายไปแล้วก็ <coughs> นะครับ เงื่อนงำคดีต่างๆมันน่าสงสัย คนไปร่วมเที่ยวกันเนี่ยเป็นยี่สิบสามสิบคนนะครับ แล้วก็มันมีข้อมูลที่คนเขาสงสัยกันว่า พวกนี้น่าจะรู้เห็นการตายการหายไปของน้องคนนี้ อาจจะตายแล้วยกย้ายศพยกย้ายศพแล้วก็แกล้งแจ้งหายแล้วก็ไปหาผิดที่นะครับ จะอย่างไรก็แล้วแต่นะครับ อยู่ๆเนี่ยคดีความมันก็มันก็หายไปเลย แล้วมีคนเขาบอกว่า คดีความที่หายไม่ใช่หายธรรมดา แต่เป็นเพราะว่าคำสั่งของคนที่เขานะอยู่ใกล้ชิด คือใกล้ชิด กับผู้มีบารมี นะครับ แค่เอาแค่ ลูกสาวคนเล็กนี่ก็พอละมั้งนะครับ แค่สั่งลงมาเนี่ยนะครับ คือคนคนที่เขาเคยรับใช้ใกล้ชิด เคยมีเส้นมีสาย เคยบริจาคเงิน เคยรู้จักกันนะครับ เขาก็วิ่งเข้าหา พอวิ่งเข้าหาปุ๊บคดีความใหญ่ๆเนี่ยนะเขาสั่งกันได้ที่จริงไม่ได้ไม่ใช่กษัตริย์ภูมิพลองค์เดียวหรอก เป็นวัฒนธรรมเลยว่าถ้าทางวังขอ หรือไม่แม้กระทั่งนะกระจอกลงมาเนี่ย เส้นใหญ่กันเราบ้านเราอะนะครับ บอกตรงๆแม้กระทั่งมันเป็นวัฒนธรรมไทยเราเลยด้วยซ้ำนะครับ คดีความถ้าเกิดเป็นญาติกันนะครับ มีญาติเป็นนายตำรวจระดับใหญ่เกิดเรื่องเกิดราวอะไรเนี่ย บางเรื่องมันปัดกันได้เลยนะในคดีหลายอย่าง แล้วชาวบ้านชาวช่องที่เป็นลูกชาวบ้านหลานชาวนาเนี่ย นะครับ ไม่ไม่มีเงินจะไปจ้างทนายความ ก็ต้องรับชะตากรรมไป ตายฟรีนะครับ เหตุอย่างนี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีก นี่มันก็เป็นโทษนะของการมีสังคมที่เป็นศักดินา มีการแบ่งชนแบ่งชั้น มีการใช้อภิสิทธิ์ มีการใช้เส้นใช้สาย แล้วเราก็ยอมรับมันนะครับ ก็นะผมไม่มีหลักฐานชัดเจนในเรื่องของน้องนุ่นนะครับ แต่ว่ามีคนเขากระซิบมาว่าเขารู้ว่า กระบวนการที่ปกปิดข้อมูลตรงนี้เนี่ย มันเลยเถิดไปถึงขนาดว่า นะครับ สั่งการให้ตำรวจและคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมด หยุดดำเนินคดีในเรื่องนี้ แล้วเงื่อนงำการตายนั้นการหายนั้นนะครับ บุคคลที่ร่วมคณะไปเที่ยวกับน้องนุ่น น่าจะรู้กันดี นะครับ ถึงขนาดมีการแอบพูดกันว่า ดีนะเราออกมาก่อน นะ ไม่งั้นก็อาจจะถูกฆ่าด้วย อันนี้ผมไม่รู้ไม่เห็นนะมีคนเขาเล่ามาซึ่งผมก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งนะครับไอ้เรื่องพวกนี้ถ้าเราไม่เห็นกับตาไม่ได้ไปพิสูจน์ด้วยตัวเองผมเองก็ไม่ได้ซอกแซกขนาดนั้นนะครับแต่มีคนเขาเขาพรายกระซิบมานะครับว่า คดีเนี้ยมันไปไม่ถึงไหนนะครับเพราะว่ามีการ สั่งเบรกเอาไว้โดยคนที่มีบารมีนะครับ ทีนี้กรณีของสนธิเนี่ย ถ้ามีบารมีอ่ะถ้าพูดนะสั่งการอะไรก็ได้ขนาดระดับลูกๆน้องๆรองๆรองๆลงมาลูกสาวคนเล็กอะไรเงี้ยยังสั่งคดีบางคดีได้ นะ แม่หลานก็ยังสั่งอะไรได้นะครับถ้าเกิดอยากจะเอาอะไรก็ได้ดังใจ นะครับ แล้วทำไมสนธิซึ่งรับใช้ใกล้ชิดทางวังถึงขนาดอ้างเห็นกันชัดเจนแล้วทำงานได้ดีด้วยนะครับ ถึงโดนกระสุนพระราชทาน <laughs> นะคนเขาบางคนว่าอย่างนั้น แต่ว่าผมว่าอย่าไปเลยเถิดขนาดนั้นเลยเพราะว่าคนบางคนก็พูดกันว่านะครับคนสั่งยิงเนี่ยไม่ใช่ใครหรอก นะครับไม่ใช่ทางวังเองหรอกวังเองเขาก็แค่ได้ยินมาแล้วก็ถึงจังหวะหนึ่งเออมันซ่านะก็เอาเอามันซะบ้างก็แล้วแต่นะ นะครับหรือว่าแม้กระทั่งเสแดงที่รับใช้ใกล้ชิดนี่ก็เหมือนกันนะ ไปทำขัดใจปุ๊บบางคนบางคนก็บอกว่า นะครับคนที่สั่งเก็บก็ก็คุณน้านะครับก็เป็นคุณน้า เพราะว่าแม้นะมัน คือเขาใครก็ตามไม่เข้าข้างทักษิณน่ะ เขาถือเป็นศัตรูหมดแล้วเข้าข้างคนเสื้อแดงเขามองคนเสื้อแดงชาวบ้านที่กล้าเผยอไปท้าทายอำนาจเขาเนี่ยเป็นพวกน่ารังเกียจ เอามันให้ตายเอามันให้เรียบแล้วฆ่าด้วยความแค้นสั่งฆ่าด้วยความแค้นด้วยด้วยความสะใจด้วย นะประสาทกินเลยนะครับไอ้พวกที่สั่งฆ่าเนี่ยไอ้เหี้ยสั่งฆ่าไอ้ห่าสั่งยิงเนี่ย นะจิตใจไม่เป็นปกตินะครับ โหดร้ายมากฆ่าด้วยความแค้นไม่ใช่ฆ่าเพราะนะความจำเป็นทางการเมืองแค่นั้นนะครับแต่เป็นเรื่องของในจิตใจที่ แค้นฝังหุ่นอ่ะผมผมรู้สึกอย่างนั้นนะเพราะว่าเล่นประเภทให้ยิงหัวเลยเนี่ยแปลว่า คนที่สั่งยิงนั้นต้องประเภทแบบ นะพี่น้องเห็นนะผมนึกภาพตาของคนบางคนและสีหน้าคนบางคนที่มันเหมือนคนโรคจิตแล้วก็โหดๆอ่ะ นะครับ ก็ ทีนี้ สนธิ ถูกเข้าคุกแล้วก็ถูกปล่อย เอาละเขาเข้าคุกไปเพื่อที่ว่านะถ้าสมมุติว่ามองกันว่าคสช.ประยุทธ์ เป็นเนื้อเดียวกันกับทางเปรม นะครับแล้วก็ทางวังสั่งได้หมดทุกคน แต่ว่าทำไมนะส่วนส่วนที่ต้องเข้าคุกด้วยแล้วก็ เอาเข้าไป ปรับทัศนทัศนคติ แล้วก็ค่อยปล่อยออกมา แล้วเขาจำเป็นไหมเพราะว่าถ้าเป็นคนของเขานี่น่าจะสั่งกันได้หรือเปล่า นะ อันนี้ก็เป็นการตั้งข้อสังเกตนะถ้าสนธิถูกทางวังสั่งได้รับใช้ทางวังอยู่ แล้วทำไมนะจะต้องไปกลัวด้วยทำไมต้องเอาไปอยู่ในคุกล่ะ ซับซ้อนนะครับงั้นแสดงว่าอำนาจของราชินีที่สั่งหรือว่าคุ้มหัวสนธิได้ในวันนี้มันแย่เพราะว่าตัวเองฟังก์ชันไม่เต็มร้อยหรือเปล่า ถ้าไล่อำนาจรองลงมานะครับ เปรมกับสุรยุทธ์อันนี้ถ้าพูดเปรมนี่ต้องพูดสุรยุทธ์ด้วยเพราะว่าเปรมเนี่ยใกล้จะลาโลกไปเต็มทีแล้วนะครับเก้าสิบกว่าแล้ว ก็คนที่หมายมั่นปั้นมือว่าจะขึ้นมาแทนนั้นก็คือคนที่รับเป็นนายกหลังการรัฐประหารปีสี่เก้า สุรยุทธ์แล้วสุรยุทธ์นี่ก็นะครับ ข่าวที่เรารู้กันในแวดวงคนต่อสู้ประชาธิปไตยคือเป็นบุคคลที่อยู่เบื้องหลังแผนการล้มรัฐบาลยิ่งลักษณ์ล้มแล้วก็แล้วก็กำจัดรัฐบาลทักษิณเพราะแค้นฝังหุ่นเหมือนกันนะครับตั้งแต่เป็น นะผบทบ นะครับ แล้วก็ไปมีเรื่องกับนี่แหละทางด้าน ดรทักษิณนะครับมีการสั่งย้ายก็เลยกว่าลบเหลี่ยมกันนะครับแล้วก็เป็นคนที่เขาหมายมั่นปั้นมือแล้ววันนี้ก็เป็นองคมนตรีเนี่ย ก็ เรียกว่ามีอำนาจพอสมควรแล้วครับมาตลอดนะครับพูดถึงเปรมก็ต้องถ่ายมาที่สุรยุทธ์แล้วก็องค์คณะนี้ก็มีอำนาจตัดสั่งการ บรรดานะ ตุลาการทั้งหมดองค์กรอิสระทั้งหมด ทีนี้พอวันนี้ขึ้นมาสู่ตำแหน่ง สำคัญสำคัญเนี่ยกลายเป็นบุคคลนะที่มี สายสัมพันธ์นะครับออกมาเป็นเขาเรียกว่าทหารเสือราชินีเหมือนกันแต่ว่าไม่ลงรอยนะครับกับเปรมไม่ได้เป็นพวกประเภทสยบยอมทั้งหมด นะครับก็มีสายของประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับแล้วก็กลุ่มที่ฆ่าประชาชนปีห้าสอง ห้าสามนายทหารนะครับ นะครับ ก็วันนี้ก็ครองตำแหน่งกันเต็มหมดดาวพงศ์นะครับอนุพงศ์ นะครับประวิตรนะครับพี่ใหญ่ แล้วก็ประยุทธ์ให้น้องเล็กเนี่ย คุณอาคมได้เล่าให้เราฟังแล้วนะครับ ก็ปรากฏว่าบุคคลเหล่านี้วันนี้มามีอำนาจ พอมีอำนาจเนี่ยลักษณะหนึ่งของเขาคือว่าเขาเขาค่อนข้างจะเป็นลักษณะเผด็จการนะก็คือว่าต้องกดให้ทุกคนยอมรับก็คือขึ้นอำนาจนะครับถ้าไม่กดทุกคนเนี่ยมันจะใช้อำนาจได้ไงสั่งการได้ไงถ้าคนไม่กลัวเนี่ยทหารเนี่ยมันอยู่ด้วยความกลัวไม่ได้อยู่ด้วยความดีไม่ได้อยู่ด้วยเหตุผล นะครับมันบังคับคนสั่งคนนะครับเหตุผลเป็นเรื่องรองแต่ว่าต้องให้มึงฟังกูโดยไม่มีเงื่อนไขรับคำสั่งกูนะครับนี่คือเผด็จการทหารอยู่แล้ว ก็ก็เป็นไปได้ว่า วันนี้อำนาจของเปรมอำนาจของฝั่งราชินีอำนาจของสุรยุทธ์ นะครับ ไม่ได้นะไม่ได้เป็นเนื้อเดียวกับอำนาจของทางด้านบูรพาพยัคฆ์ ทหารเสือราชินีนะฮะ ที่ที่ขึ้นครองอำนาจกันใหญ่เต็มแผ่นดินเลยนะครับทั้งเซตเลย ถ้าการเอาสนธิเข้าคุกเป็นการแสดงพลังของทางฝั่งประวิตรวงษ์สุวรรณซึ่งก็มีข่าวกันว่าเป็นบุคคลที่อยู่เบื้องหลัง การนะ พระราชเออไม่ใช่พระราชทานนี่การมอบอาวุธนะกระสุนปืนสองร้อยกว่านัดให้กับสนธิลิ้มทองกุล นะครับโชคดีที่ไม่เสียชีวิตนะครับ ก็เป็นคู่รักคู่แค้นกันสนธิก็ไม่ใช่ไม่รู้แล้วคนคนนี้ก็ไม่ใช่ธรรมดา วันนี้ก็โดนฝังนะฝังรอยแค้นเข้าไปอีกนะครับ นะ เพราะฉะนั้นการเข้าไปครั้งนี้ น่าจะถึงขนาดขู่แบบให้กลัวคือเผด็จการนี่ถ้ามันจะขู่ใครมันต้องเอาให้แบบถึงที่สุด มันถึงนักการเมืองระดับที่ปากกล้าขาสั่นเลยเนี่ยนะอย่างคุณตู่คุณเต้นวันนี้เนี่ยสั่นเลยนะครับก็ เนี่ยขาสั่นก็เลยมาราดน้ำแข็งหน่อยเลยไม่รู้ว่าอะไรขาสั่นจริงก็ขาสั่นกลัวแล้วก็บอกว่าเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะ เหมือนเดิมยังไงเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะเพราะไอ้ที่เหมือนเหมือนที่ผ่านมามันไม่ค่อยจะน่าประทับใจเท่าไหร่นะวันนี้ก็โดนเขา นะครับเหยียบเหยียบอยู่แต่เราพอจะรู้อกรู้ใจของคนที่เป็นนักต่อสู้มานะ คงไม่ใช่จิตใจว่า นะกลัวหงอจนกระทั่งหรือว่าอุดมการณ์เปลี่ยนเนี่ยคงไม่ใช่แต่ว่าความกลัวนะคงต้องมีบ้างแล้วคงจะเจอหนัก ถ้าดูตามนิสัยของทางฝั่งของนะบุรพาพยัคฆ์ที่อยู่ในอำนาจตอนนี้เนี่ย เป็นพวก กล้าใช้อำนาจนะครับ ประเภทว่า บางคนนี่เชื่อเลยเป็นประเภทซุ้มมือปืนเลยแหละนะครับเรียกว่ามีทั้งบู๊บุญนะครับในวงการนักเลงนะครับเป็นประเภทนักฆ่านะครับเป็นนะมีอยู่หลายรูปแบบ ครบชุดแล้วก็มาอยู่ในอำนาจกันหมดนะครับในคณะคสช.นะครับแล้วก็ในคณะรัฐบาล ในสปสปสปชนะครับ คณะกรรมการปฏิรูปด้วยคณะกรรมการสนชด้วยนะครับ เนี่ยคุมอำนาจกันไปเสร็จเพราะนั้นก็ถ้าการเอาเข้าคุกคือการที่ นะแสดงว่าทางฝั่งของ นะสุรยุทธ์เปรมแล้วก็ทางวังเนี่ยอำนาจแผ่ว แล้วทหารที่ขึ้นมาเนี่ย นะครับเนื่องจากว่าเป็นศัตรูกันน่ะอยู่คนละฝั่งกันน่ะนะครับกับสนธิเพราะว่านะไม้เบื่อไม้เมากันมาตลอดแล้วคงไม่ชอบนิสัยกันโดยส่วนตัวนะครับไอ้ไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่เนี่ยมันต้องกดต้องกดไอ้นี่ต้องกดมันนะก็เอาเข้าคุกให้รู้ไปเลยแต่พอเข้าคุกแล้วเนี่ยเป็นไปได้ไหมว่าการเจรจาต่อรอง การประลองกำลังกันนั้นมันได้เกิดขึ้น วันนี้ในขั้วอำนาจที่กำลังครองอำนาจอยู่ข้างบนนั้น มันกำลังนะเรียกว่าชิงเหลี่ยมกันอยู่ ก็แสดงนะ ผลงานกันมาเต็มที่ ฝั่งที่มีอำนาจอยู่ปัจจุบัน ก็บอกว่านะครับ ความผิดมันชัดแจ้งอย่างนี้นะครับแล้วก็จะให้รู้ไปเลยว่านี่ แกมาสั่งทั้งหมดไม่ได้นะเรามีอำนาจอยู่นะครับยังไงก็ไม่ให้ประกันตัวนะครับเอาไปอยู่ในคุกก่อน นะครับเหตุการณ์เรียบร้อยเดี๋ยวค่อยว่ากัน นะครับ ถ้ามีการต่อรองอะไรกันอย่างนี้ก็แปลว่าพลังการต่อรองของทางฝั่ง บูรพาพยัคฆ์ฝั่งประยุทธ์เนี่ยฝั่งประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ย วันนี้ เหนือกว่าอำนาจของทางฝั่งวังทางพระราชินีและแน่นอนก็ต้องโยงไปถึงกษัตริย์ภูมิพลไม่ว่ากษัตริย์ภูมิพลคงไม่มา มายุ่งเกี่ยวกับเรื่องจิ๊บจ้อยอย่างนี้นะครับ กรณีของ สนธิ เป็นเรื่องน่าคิดพี่น้อง นะน่าคิดว่ามันมีนัยยะสำคัญอย่างไรเขาจะต้องการให้สนธิเข้าไปเพื่อดัดนิสัยแค่นั้นพอนะครับโดยไม่อยากจะแตกหักกับอีกฝั่งหนึ่ง นะครับ แต่ขณะเดียวกันมันก็เป็นการลองประลองกำลังของฝั่งบูรพาพยัคฆ์นะครับแล้วก็ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งซึ่งเป็นฝั่งของ นะครับทหารที่สังกัดทางเปรม ที่จริงเนี่ยพลเอกเปรมนะครับเมื่อก่อนนั้นมีอิทธิพลเยอะนะครับทหารทุกนายทุกเหล่าเนี่ย ต้องต้องเข้าเฝ้านะครับไอ้ต้องไม่ใช่เข้าเฝ้าขออภัย <laughs> ต้องตบเท้าไปนะวันเกิดอ่ะ ยิ่งใหญ่เลยแต่วันนี้เห็นชัดนะครับ วันเกิดประประวิตรวงษ์สุวรรณนั่นนายทหารทั้งเหล่าทัพตบเท้าพรึบกันเข้าไปยิ่งใหญ่กว่าวันเกิดของฟ้าชาย และ เปรมถึงขนาดว่าบอกว่า วันนี้ไม่ไม่มีการจัดวันเกิดไม่ต้องเข้ามาตบเท้าเข้ามาหรอกไม่อยากรบกวนท่านประยุทธ์นั่นแน่ นี่นี่ไม่ธรรมดานะครับ ข้างในเนี่ยรอยร้าวนะครับแล้วก็การชิงเหลี่ยมชิงไหวชิงพริบกันเนี่ยมันมีอยู่เสมอนะครับ ก็อยากจะสรุปว่า อืมสรุปแล้วนะครับ ว่าเกมอำนาจเนี่ย มันเป็นเรื่องซับซ้อน มันซ่อนเงื่อนอยู่ในประวัติศาสตร์และมีความเป็นมาเป็นไปโยงไปถึงระดับที่ หลายระดับนะครับแล้วไปถึงระดับที่มันสูงสุดด้วย ปัญหาการเมืองในประเทศไทยจึงเป็นเรื่องซับซ้อนเวลาจะแก้เนี่ยถ้าเราไม่ไม่เข้าใจสิ่งเหล่านี้เราจะแก้ผิดที่ นะครับคุณอาคมก็บอกว่าต่อให้เอานะหมารับใช้ออกไปจนหมดเนี่ยมันก็ต้องมีมาแทนอีกนะครับ สนธินะเขาใช้จนหมดแล้วนะครับเสร็จนาฆ่าโคถึก นะ คือเขาไม่สนใจเลยจะจงรักภักดีจะใกล้ชิดกันแค่ไหนนะครับแต่ถึงเวลามาแล้วก็ รายการไอ้เถียงแทนเจ้าบอกว่านี่เลี้ยงเปลืองข้าวสุกทำไมนะครับมาทำไมต้องมาเสียเวลาเสร็จนาเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยนะก็ฆ่าควายทิ้งที่จะเอามันมาเลี้ยงทำไมเปลืองหญ้าเปลืองเวลา <laughs> เขามีตัวใช้ตัวเลือกหลายตัวแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้พวกที่มีอำนาจมากๆเนี่ยเขาไม่เอาไว้นะครับ พวกที่ท่าทางจะไม่เชื่อไม่ฟังนะครับ คือคิดว่าโอ้มันคงเป็นเรื่องปกติก็ใช้อำนาจของฉันได้แต่อย่าลืมว่าคนที่เขานะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะ เล่นพับเพจอยู่เนี่ย นะเขาชักโยงอยู่ข้างหลังเนี่ยเขาดูแล้วเขามีประสบการณ์สูง นะครับเพราะวันนี้เนี่ยอนาคตของทางฝั่งบูรพาพยัคฆ์ นะครับโดยเฉพาะคนที่ขี่หลังเสือแล้วก็ท่าทางจะโดยสันดานนี่ก็เป็นประเภทเหิมเกริมซะด้วยนะครับก็คือท่านประยุทธ์เนี่ย จุดจบจะเป็นอย่างไรเนี่ยกระพริบตาไม่ได้นะพี่น้อง นะครับลำพังพฤติกรรมการเป็นกบฏร่วมกับกษัตริย์ภูมิพลเนี่ยผมก็บอกแล้วพี่น้องอย่าลืมนะครับ ผิดกฎหมายชัดเจนแล้วมันโทษมันมันอภัยโทษกันเองอะนะครับกษัตริย์ภูมิพลอาจจะรอดเพราะว่านะกฎหมายบอกว่า มีผู้รับสนองพระบรมราชโองการแม่เขาสร้าง มาดีมาก